อ้าวเดี๋ยววันนี้จะมาทำ
ไอติม
ไอติมโยเกิร์ต
อัน
นมชมพู อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
มีถ้วยใหญ่
ถ้วยใหญ่เอาไว้
ต้องบอกถ้วยใหญ่ก็ว่าบอกถ้วยเขาว่า
ถ้วยแล้วก็ช้อน
ช้อนแล้วก็
นี่เด็กๆก็จะได้
แก้วใส่
น้ำเฮลบูบอย
แฮมบูบอย
น้ำแดง
รสสีแดง
อันนี้นม
นมโรงเรียนเนาะช่วงนี้เด็กๆก็จะได้นมโรงเรียนกลับมาบ้านกันเนาะ
นมโรงเรียน แล้วก็
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตสตรอเบอรี่แล้วก็
แม่พิมพ์
แม่ พิมพ์ใส่ไอติม
เป็นไม้ไอติมนะคะ
ไม่ต้องละเอียดขนาด
คนละแถวเลย
คนละแถวคนละแถว
นั้นก็ได้
ต่อไป ทำไงเอาโยเกิร์ตใส่ก่อนตักโยเกิร์ตออกจากถ้วยก่อนเอาออกเทลงเลยเทลงเลย
ใส่ในถ้วยเหรอ
เทลงเทลงเลย
เทในถ้วย
เทลงเลย
เทหมดเลย เทลงเลย
ออกหมดหมด ออกหมดหมดเลย
เทแล้วก็เทนม
แล้วก็ระวังระวังระวังเปิดฝานม
อันนี้เป็น
เป็นโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่เนาะ นี่ก็เทนมลงไปเอานมโรงเรียนใส่ลงไประวังหกลูกระวังหก ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่ใส่
พอเรียงแม่
ใส่กิ๊กก็ให้มันครบ6 อันนะคะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไปเรื่อยๆใช่ไหมใส่ให้หมดเลย
ใส่หมดเลย
หมดเลย
หมดแล้วก็คนให้เข้ากัน คนเบาๆคนเบาๆ
ค่อยๆ
โยเกิร์ตเนาะก็ไม่มากนมโรงเรียนนี่มีเยอะอยู่ละเนี่ยเมนู หน้าร้อนเนาะ เมนูหน้าร้อน
เลย
เด็กๆช่วยกันคน
เขี่ยไม้ติมออกก่อน
แม่ มันไม่แดงพอเราก็ใส่
ถ้าไม่แดงพอเราก็เอาน้ำแดงผสมลงไปนี่
เอาช้อนหนึ่ง
เทลงไปเลยก็ได้
ช้อนหนึ่งนะคะ
ใส่ลงไปเลยคน แล้วก็คนนะครับ
ถ้าไม่พออีกก็ค่อยใส่เนาะ
คนเบาๆ
อยากให้มันเข้มอีกไหม โอเค
เอาอีกช้อนหนึ่ง
คนเบาๆคนเบาๆ
เราอีกช้อนหนึ่งสิ
เทให้เลย
เอาเลยระวังเลยไม่ร้อนนะ
ไม่ต้อง
เอา
โอเคเทเลย
เดี๋ยวจากเปรี้ยวมันก็จะกลายเป็นหวานละ เพราะใส่เฮลบูบอยลงไปเนาะ
พอละน่าจะเข้ม โอ้มันเข้มเกินพอแล้ว
ไม่เข้ม
ไม่เป็นคนเอาชมพูอ่อนนี่แหละ
ใส่หมดช้อนใส่หมดเลยบอก
พอแล้ว ตักใส่
ได้แล้วเราก็ตักใส่
ไม่ได้ทำ
มาสิ นกอยากกินสตรอเบอรี่ไง ทำเสร็จแล้วขอกินสตรอเบอรี่ เราจะกินอันที่มีสตรอเบอรี่ ก็ค่อยใส่
ตกลงจะเป็นนมโยเกิร์ตไหมนี่
เป็นนมเปรี้ยวซะเลย
นมชมพูหวานจ่อยเลยมากเลยพี่นพใส่นม ใส่น้ำหวานเยอะมันจะได้สดชื่น ถ้าเต็มแล้วเราก็เอาด้ามใส่เข้าไปเนาะด้ามจับใส่เข้าไป
นี่เอาใส่แค่
เอาขยับมาใกล้ๆหน่อยก็ได้เดี๋ยวก็หก ขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อยลูก ขยับแม่พิมพ์มาใกล้ๆหน่อย
อุ้ย
กิจกรรมยามว่างปิดเทอมเนาะร้อนๆแบบนี้ทำไอติมกินกัน
ทำให้ติมกินเองไม่ต้องเสียไปซื้อตาม
ไม่ต้องเสียตังค์ไปจากไปเซเว่น เมื่อกี้ไอติมมาเมื่อกี้
ทำไม่ติมได้
มันก็จะพอดีกับแม่พิมพ์แหละนมหนึ่งกระป๋อง กับโยเกิร์ตหนึ่ง ถ้วย ก็จะได้แม่พิมพ์หกอันพอดีหกแม่พิมพ์
ก็ยังบอยอีก3ช้อน
ให้บัวบอย3ช้อน พี่นกเน้นหวาน เสร็จแล้วที่เหลือใส่ของน้องเนยลูก
ไม่ได้ของใครของมัน
ถ้ามันไม่พอแล้วก็ทำอย่างนี้ จะได้ตักไม่เต็มช้อน
ระวังลูก ครบยังคะ
พอแล้วพี่นกทำไม่ดีหรอก
เรียบร้อยแล้ว
ไม่
ก็
ชอบทำแบบนี้
นี่พี่นกไงเรียกนกก็เป็นอย่างนี้
เหลือเราก็กินได้
มันกินสลับกันแล้วขอเอาอัน
เละเทะนิดหน่อยตามประสา
นี้อันนี้ พี่นกเอาอันนี้แถวนี้พี่นกเป็นแถว
เดี๋ยวเราก็เอาไปใส่
แล้วอยากจะช่วย
ตู้เย็นเนาะไปใส่ฟรีซไว้เนาะแล้วเดี๋ยวแข็งแล้วเอามากินกันอร่อย
ช่วยกัน
2 ชั่วโมง
ได้ละไอติมเมื่อวานที่เราทำไว้เนาะ
อันนี้พี่นกกินจะหมด
โดนพี่นพแฮปไปหนึ่งอัน
ใช่แต่
ทีนี้วันนี้เราจะเอาไอติมออกมาเนาะไอติมโยเกิร์ตอะไรนะ
อันนี้ของ โยเกิร์ต
โยเกิร์ตนมชมพู
แต่เราใส่
เอาแช่น้ำไว้เนาะเอาแช่น้ำเพื่อที่จะได้ออกง่ายๆ เอาแช่ลงไปเนาะเดี๋ยวก็เราสามารถดึงออกได้ นี่ไง
แต่น้องกินสีแดงพี่นกกินสีเขียว พี่นกจะจัง
ออกยังออกได้ยัง ไม่ ไหนนะได้ยัง
ต้องรอนานๆที่จริงนี่ออกได้แล้ว
โดนพี่นกแฮปไปหนึ่งอัน โดนพี่นกแฮปไปหนึ่งอัน โอ้เน่ ดูจี้ออกยัง ขยับขยับดู ยังไม่ได้ไหมได้ไหมได้ยัง
ยังไม่ได้แต่เราต้องแช่ไว้นานๆ
ใช่ไหมนะมันไม่ถึงข้างบนมั้งเอียงเอียงหน่อยก็ได้ลูก เอียงเอียงหน่อยก็ได้เอียงไม่ใช่เอียงไอติมกะ เอาไอติมเอียงกันไม่ใช่เอียง
เอียง นี่ก็เอียงน้ำ
ไม่เอียงนะกันน้ำหกพอดีสิ เอียงอีกข้างนึงเอียงอีกข้างนึง เอียงอีกข้างนึงได้ยัง
เป็นไงเอ่ย
ได้ยัง ได้ยังคะ
ยังค่ะ
ยังไม่ออกเอา อ่ะ แล้ว
อันนี้เอาออกได้กับอันนี้เอาออกได้
ใจก็เก็บแล้วออกมาแล้วอ่ะยกหน่อย นี่ไอติมโยเกิร์ต
อร่อย
อร่อย อ่ะร้อนๆแบบนี้เด็กๆลองไปทำกันดูเนาะ ง่ายๆนี่นมโรงเรียนมีอยู่แล้วได้กลับบ้านกันทุกคน เนาะ โอเคยังคะ